สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง พบกับช่องอมตะ รายการ เราสองผู้เฒ่าเล่าเรื่อง ดำเนินรายการโดยดิฉันหงฟ้าและอาจารย์โทนจอมคาถา วันนี้จะมาเล่าเรื่องประวัติพระอุปคุต เถระ ก่อนอื่นจะกล่าวถึงบันทึกเหตุการณ์ในวันที่เททองหล่อพระอุปคุต ในวันที่ สิบสี่ เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบเก้านาที ที่วัดโพชัยศรีบ้านแวง ตำบลบ้านผือ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี คือที่วัดหลวงพ่อนาคนั่นเอง ผู้อยู่ในเหตุการณ์คือท่านพระมหาอัมพรอโศโก ได้บันทึกเหตุการณ์ในวันนั้น ดังต่อไปนี้ค่ะ
คืออย่างนี้โยม วันนี้นับตั้งแต่หกโมงเช้าเป็นต้นมา เมื่อลมพัดโชยมาทำให้อากาศเย็นสบายแต่เช้านะ แต่มองดูท้องฟ้ามืดครึ้มมีเค้าฝน อีกไม่นานฝนก็ตกโปรยลงมาชุ่มฉ่ำหมด ไม่นานก็หยุดตกทำให้อากาศเย็นสบายดี ตอนเย็นเวลาประมาณ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.เศษเสียงฟ้าร้องลมพัดมาอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ทั้งลมพัดทั้งฝนตกมาอีกระลอกหนึ่ง ทำให้ไฟฟ้าดับ นายช่าง ที่ต้มหลอมทองทำไม่ได้ จนถึงเวลาประมาณ สิบเก้าจุดศูนย์ น.ไฟฟ้าถึงมาอีกครั้งหนึ่ง นายช่างก็เลยต้มทองต่อไป พอนายช่างเริ่มต้มทองคือหลอมทองแล้ว ได้ที่เรียบร้อยแล้วนะ จากนั้นก็เริ่มเททอง จริงเลยล่ะทีนี้เวลาประมาณ สิบเก้าสี่สิบห้า น.โดยมีพระครูสุมน ภาวนานุรักษ์วัดกลางเจ้าคณะอำเภอบางปลาม้าโน่นนะมาจากสุพรรณบุรีโน่น เป็นประธานเททองในขณะที่เททองอยู่นั้น พระสงฆ์และชีพราหมณ์ทั้งหลาย ต่างก็พร้อมกันสวดชัยมงคลคาถาสามจบ และสวดอิติปิโสไปจนกว่าจะเททองเสร็จโน่น รุ่งเช้าของวันต่อมา อาตมาได้ทำธุระที่กุฏิเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงเดินไปดูทางโรงครัวเขาโน่นขณะนั้น โยมดวงเดือนซึ่งเป็นผู้หญิงและคุณทวีลาภผลจากอุดรธานีกำลังทอดปลาท่องโกอยู่พอดี เมื่อเห็นข้าพเจ้า หรือเห็นอาตมานี่ละ ก็จึงเอาปลาท่องโกนี่มาถวายแล้วก็ถามอาตมาว่า เออเมื่อคืนนี้ตอนเททอง พระอยู่นั่นอาจารย์ได้เห็นอะไรไหมครับ อาตมาก็ตอบว่า ไม่เห็นอะไรนะ เพราะทั้งอาตมาทั้งคนอื่นก็ตั้งหน้าตั้งตาสวดเพ่งดูอยู่ตรงที่เบ้าทองนั่นแหละ ไม่ได้ดูอะไร ไม่สังเกตอะไร ก็อยู่ที่เบ้าเทอย่างเดียวนั่นแหละ ทำไมล่ะโยมโยมเห็นอะไรเหรอ แล้วโยมดวงเดือนซึ่งเป็นผู้หญิงก็พูดว่า เมื่อคืนนี้โยมเห็นฝนตกหน้าโต๊ะบวงสรวงริมรั้วพิธีฝนตกแรงมากค่ะแต่มองไปดู ตรงเบ้าที่กำลังเททองอยู่ และภายในบริเวณพิธีเททองไม่เห็นมีฝนตกเลยค่ะ พระอาจารย์ จึงตัดสินใจคิดว่าโอ้หลวงพ่ออุปคุตนี้สามารถดึงฝนหลีกออกไปจากพิธีเททองได้จริงๆเนาะน่าอัศจรรย์จริงๆรุ่งเช้านายสังวานพรามระเบียบบ้านแวงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ก็เข้ามากราบแล้วก็ถามอาตมาว่า เมื่อคืนนี้หลวงพ่อเห็นอะไรไหมครับ แล้ว อาตมาก็ตอบว่า ไม่เห็นนะเห็นแต่ฝนตกโปรยๆเท่านั้นแหละเอ๊ะทำไมเลยโยมสงสัยอะไรเหรอ แล้วนายสังวานก็พูดว่า ผมเห็นเทวดาหกองค์ แต่ยืนพนมมือสงบนิ่งอยู่สี่องค์ยืนอยู่สี่ทิศเลยครับอาจารย์ ยืนอยู่ตรง ตรงนั้นแหละครับตรงเบ้าที่กำลังเททองอยู่นั่นแหละ องค์หนึ่งยืนอยู่ข้างโต๊ะหมู่บูชาด้านขวาของหลวงพ่อนาค อีกองค์หนึ่งยืนอยู่หน้าโต๊ะบวงสรวง ทั้งหมดแต่งตัวสีเขียวนุ่งโจงกระเบนทั้งหมดเลยครับ ต่อมาแม่ชีสองท่านเข้ามากราบ และก็เล่าให้อาตมาฟังเหมือนกันว่า ขณะที่เขาเททองพระอุปคุตนั้น ดิฉันเห็นเป็นสายฝนทองเหลือง เหลืองอลามเลยกำลังโปรยปลายมาเป็นฝนสีทอง และมองเห็นเป็นแสงทองกลมๆลอยวนเวียนเหนือเบ้าพระอุปคุตนั่น โอ้ตอนนั้นกำลังเททองอยู่พอดีเลย เหมือนกับฉัตรลอยวนอยู่กลางอากาศยังไงอย่างนั้นค่ะ
สรุปแล้ว เรื่องแปลกๆอย่างนี้ขอให้ผู้มีปัญญาพิจารณาดูเอง เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัตตังคือรู้ได้เฉพาะตนและเป็นอจินไตย หมายถึงสิ่งที่ไม่อาจเข้าใจได้ ค่ะ ต่อจากนี้ไปดิฉันจะเล่าประวัติพระอุปคุตเถระ โดยสังเขปนะคะ ขอแนะนำประวัติความเป็นมาของพระอุปคุต พระอุปคุตเถระ เป็นพุทธสาวกที่มีลักษณะเด่นทางฤทธานุภาพ ทำหน้าที่ฝ่ายกำราบอธรรม โดยใช้กำลังฤทธิ์ เป็นเครื่องมือช่วยสนับสนุนและเป็นสื่อประกาศพระศาสนาเช่นเดียวกับพระมหาโมคคัลลานะเถระ เมื่อครั้งพุทธกาลต่างกันแต่เพียงยุคสมัยเท่านั้น ท่านมีชีวิตอยู่ช่วงหลังพุทธปรินิพพานประมาณ สองร้อยสิบแปด ปี ร่วมสมัยกับพระเจ้าอโศกมหาราช บทบาทเด่นของท่านก็คือ เป็นผู้รักษาพระบรมสารีริกธาตุของ สมเด็จพระบรมศาสดา และแสดงฤทธานุภาพปราบพญามารจนเป็นที่ประจักษ์ในความสามารถ ท่านมีชื่อเรียกอยู่หลายชื่อด้วยกัน บ้างก็เรียกว่านาคอุปคุต แปลว่า พระอุปคุตผู้ประเสริฐ ทั้งนี้เพื่อป้องกันและ มีชื่อซ้ำกับพระเถระองค์อื่นๆ จึงเติมคำว่านาคะไว้หน้าชื่อ บ่งบอกแสดงถึงคุณลักษณะพิเศษอย่างหนึ่ง ให้เป็นที่ทราบกันทั่วไป และง่ายต่อการจดจำ เหมือนกับพระเถระที่มีกิตติศัพท์เลื่องลือกระเดื่องนามองค์หนึ่งคือ พระนาคเสน ซึ่งนอกจากชื่อนาคเสนแล้วท่านยังมีชื่อเรียกอีกหลายชื่อด้วยกัน มีชื่อว่าวีระเสนบ้างละ สุรเสนบ้าง สีหเสนบ้าง ตามแต่จะเติมคำแสดงคุณลักษณะพิเศษไว้ข้างหน้าชื่ออย่างไร แต่กระนั้นก็เป็นเพียงชื่อที่ตั้งขึ้นมาสำหรับใช้เรียกขานกันเท่านั้น อีกชื่อหนึ่งของพระอุปคุตคือ กีสนาคอุปคุต มีความหมายว่า พระนาคอุปคุตผู้มีร่างกายผอม ชื่อนี้ตั้งขึ้นมาตามลักษณะทางกายภาพของท่าน เนื่องจากว่าท่านเป็นผู้ที่มีร่างกายผอมบางนั่นเอง ส่วนอีกชื่อหนึ่งนั้นถูกตั้งขึ้นตามลักษณะอันเป็นบทบาทเด่นเพื่อให้พิจารณา เห็นเป็นแนวบุคลา ทิฏฐานว่า พระบัวเข็ม หรือชาวไทยนิยมเรียกว่า หลวงพ่อบัวเข็ม เพราะกล่าวกันว่า ท่านมีใบบัวคลุมอยู่เหนือศีรษะ และมีเข็มปักอยู่ตามอวัยวะต่างๆในร่างกาย ชื่อนี้มักจะเป็นที่รู้จักกันดีในแวดวงของผู้นิยมพระเครื่อง และเรียกขานกันในยุคหลังนี้เอง แต่ที่นิยมเรียกกันสั้นๆก็คืออุปคุตในภาษาบาลี หรืออุปคุป ในภาษาสันสกฤตนั่นเอง มีความหมายตามตัวอักษรว่า ผู้มีการคุ้มครองมั่นคง ตามปกติแล้ว ประวัติของท่านมักจะไม่ปรากฏอย่างแพร่หลายนัก คงเนื่องมาจากท่านเป็นพระเถระ ที่เกิดในยุคหลังพุทธกาลกว่า สองร้อย ปี จึงไม่ค่อยมีหลักฐานทางคัมภีร์สำคัญสำคัญของพระพุทธศาสนา ระบุถึงเหมือนกับประวัติของพระสาวกสำคัญองค์อื่นๆซึ่งมีชีวิตอยู่ร่วมสมัยกับพระพุทธองค์มีเพียงคัมภีร์อโศกอวทานเท่านั้นที่ได้บันทึกประวัติของท่านไว้อย่างละเอียดที่สุด และอีกคัมภีร์หนึ่งก็คือ ปฐมสมโพธิกถา ที่ตัดตอนมาถึงช่วงเวลาที่ท่านทำหน้าที่รักษาพระบรมสารีริกธาตุดังจะกล่าวต่อไปนี้ จะพูดถึงภาคประวัติชาติภูมิของท่าน พระคัมภีร์อโศกอวทาน ได้กล่าวไว้ว่า ท่านพระอุปคุตเถระเกิดในตระกูลของพ่อค้าขายเครื่องหอม ในเมืองมถุรา ซึ่งตั้งอยู่แถบฝั่งแม่น้ำ ยมุนา มีพี่น้องร่วมท้องมารดาเดียวกันสามคนท่านเป็นคนสุดท้องในบรรดาพี่น้องที่เป็นชายทั้งสามคน เมื่อครั้งที่ท่านยังไม่เกิดพ่อค้าผู้เป็นบิดาของท่านได้ไปออกปากให้สัญญาไว้กับพระสารนวาสีเถระ ว่าถ้าตนได้ลูกชายก็จะถวายให้เป็นศาสนทายาท ในพระบวรพระพุทธศาสนา ครั้นได้ลูกชายคนแรกแล้วก็หาข้ออ้างผัดเพี้ยนกับพระเถระว่า จะให้ลูกคนแรกช่วยดูแลกิจการค้าขายในบ้านก่อน ถ้าได้ลูกชายคนที่สองก็จะถวายแทน ต่อมาพอได้ลูกชายคนที่สอง พ่อค้าก็ผัดเพี้ยนอีก ด้วยข้ออ้างว่าจะให้ลูกชายคนรอง ช่วยเก็บเงินกู้ตามหัวเมืองน้อยใหญ่เอาไว้ให้ลูกชายคนที่สามเกิดก่อนถึงจะถวาย ครั้นต่อมาภรรยาคลอดลูกคนที่สาม ซึ่งมีลักษณะงดงามยิ่งนัก เป็นที่รักที่โปรดปรานของบิดามารดาและหมู่ญาติทั้งหลาย บิดาจึงได้ตั้งชื่อของทารกน้อยนั้นว่า อุปคุตแปลว่า ผู้คุ้มครองรักษา เมื่อได้บุตรสุดสวาทเช่นนั้นแล้ว พ่อค้าก็แสดงทีท่าว่าจะบิดพลิ้วสัญญาอีก โดยแกล้งทำเป็นนิ่งเฉยเรื่อยมา ฝ่ายพระเถระได้พิจารณาว่า ยังไม่ถึงเวลาอันเหมาะสม จึงรั้งรออยู่ก่อนไม่ได้รีบร้อนทวงขอสัญญากับบิดาของเด็กน้อย กระทั่ง อุปคุตเติบโตเจริญวัยเป็นหนุ่มน้อย และได้คอยช่วยเหลือดูแลกิจการร้านค้าของบิดามารดา อยู่ในตลาดเป็นประจำตามปกติวิสัย แต่เหตุการณ์อันน่าประหลาดคาดไม่ถึงก็บังเกิดขึ้น เมื่อปรากฏว่ามีลูกค้าหลั่งไหลกันมาซื้อเครื่องหอมจากร้านค้าที่อุปคุตเป็นผู้ขายอยู่เป็นจำนวนมาก ทำให้กิจการร้านค้าเจริญรุดหน้าขายดีเป็นเทน้ำเทท่ายังไม่เคยปรากฏมาก่อน อยู่มาวันหนึ่ง พระสารวาสีเถระ พิจารณาเห็นว่าถึงเวลาอันเหมาะสมในการเพาะบ่มคุณธรรมให้กับพระอุปคุต ผู้มีบารมีแก่กล้า มีปัญญาพรั่งพร้อมเต็มที่แล้ว เหมือนกับข้าวกล้าที่ผลิงอกออกรวงเจริญเติบโตเต็มที่ พร้อมสำหรับการเก็บเกี่ยวแล้ว จึงแวะเข้าไปที่ร้านค้าของอุปคุต และถือโอกาสแสดงธรรมให้อุปคุตฟัง เมื่ออุปคุตได้ฟังธรรมกถาจากพระเถระแล้ว อุปคุตก็เกิดสลดสังเวชใจในภพชาติ และได้พิจารณาตรองตามเนื้อหาธรรมกถา จนได้ดวงตาเห็นธรรม สำเร็จเป็นพระโสดาบันบุคคลในพระพุทธศาสนา ครั้นพระเถระเห็นโอกาสที่ดีพรั่งพร้อมเต็มที่แล้ว จึงตัดสินใจ ไปทวงสัญญาที่พ่อค้าได้เคยให้ไว้ในทันที เมื่อเหตุการณ์เป็นดังนั้น พ่อค้าก็อับจนปัญญาด้วยหาอุบายที่จะบ่ายเบี่ยงหลบเลี่ยงอีกต่อไปไม่ได้ แม้ว่าจะรักและเสียดายลูกชายหัวแก้วหัวแหวน ผู้เสมือนเป็นตัวแทนของความเจริญงอกงามและความมั่งคั่งไพบูลย์ของวงตระกูลสักปานใด ก็ต้องยอมอนุญาตให้ลูกชายบวชตามสัญญาที่ตนได้ให้ไว้กับพระเถระตั้งแต่คราวแรก ภายหลังจากอุปสมบทแล้ว ท่านอุปคุตก็หมั่นฝึกฝนขวนขวายเอาใจฝักใฝ่ในการเจริญวิปัสสนาอย่างแรงกล้า ไม่ช้าไม่นานก็ได้สำเร็จพระอรหันต์ ซึ่งเป็นพระอริยบุคคลชั้นสูงสุดในพระพุทธศาสนา แล้วต่อมาก็ได้เป็นวิปัสสนาจารย์ คืออาจารย์สอนวิปัสสนากรรมฐาน ที่เชี่ยวชาญ ชำนาญ มีเกียรติศัพท์ เลื่องลือระบือไกลมากที่สุดในสมัยนั้น สำนักของท่านตั้งอยู่ณ วัดณตพัตติการาม ภูเขาอุรุมน เมื่อชื่อเสียงของท่านกระชอนขจรขจายไปเป็นที่รู้จักกันในวงกว้าง จึงทำให้มีผู้หลั่งไหลมาศึกษาปฏิบัติกับท่านอย่างล้นหลาม คัมภีร์โอวาทอวทาน ยังกล่าวอีกว่า ท่านมีลูกศิษย์เป็นพระอรหันต์ ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน องค์เลยทีเดียว นอกจากนั้นแล้วกิตติศัพท์ของท่านยังแพร่สะพัดไปถึงพระกันของพระเจ้าอโศกมหาราช ทำให้พระองค์เกิดความเลื่อมใส จึงตั้งพระทัยจะเสด็จไปอาราธนา มายังกรุงปาตลีบุตร แต่พระอุปคุตท่านก็ทราบพระราชประสงค์ของพระเจ้าอโศกมหาราชล่วงหน้าด้วยญาณจึงได้ลงเรือเดินทางมายังกรุง ปาตลีบุตรเองเสียก่อน ทีนี้ขออธิบายเพิ่มเติมนิดนะคะ เมืองหลวงของแคว้นสุรเสนะซึ่งเป็นหนึ่งในบรรดาแคว้นใหญ่ทั้งสิบหกแคว้นของดินแดนชมพูทวีป ในสมัยพุทธกาลมีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าสารณสัมภูตะ ส่วนเมืองหลวงของแคว้นมคธ สมัยพระเจ้าอโศกมหาราชซึ่งอยู่ในสมัยพุทธกาลนั้น แคว้นมคธมีเมืองหลวงชื่อราชคฤห์ ปกครองโดยพระเจ้าพิมพิสารและพระเจ้าอชาตศัตรูเป็นลำดับมา เมื่อพระอุปคุตลงเรือเดินทางมายังกรุงปาตลีบุตร พบกับพระเจ้าอโศกมหาราชแล้วเกิดอะไรขึ้นนั้น พบกันใหม่ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ขอขอบพระคุณที่รับฟัง สวัสดีค่ะ